เป็นแม่ใครว่าง่าย ใน 24 ชั่วโมงของ 1 วัน เราจะต้องปั๊มนมเที่ยงคืน ตี 3 6 โมงเช้า 9 โมงเช้า เที่ยง บ่าย 3 6 โมงเย็น 3 ทุ่ม และเที่ยงคืน วันวันหนึ่งเราหมดพลังไปกับการปั๊มนมเยอะมาก ใช้เวลาในการปั๊มนม 1 ครั้ง 30 นาทีต่อครั้ง เราจะเหลือเวลาให้ทำเรื่องส่วนตัวของเราไม่ว่าจะกินข้าว อาบน้ำ หรือดูลูกคนโต ในเวลาทุกๆ 2 ชั่วโมงครึ่งของในแต่ละรอบ หรือถ้าทุก 2 ชั่วโมงครึ่งลูกร้องเราก็ต้องดูลูกก่อน ถ้ามีงานเข้ามาเราก็ต้องทำงานไปด้วย ทุกอย่างจะต้องรีบทำภายใน 2 ชั่วโมงครึ่ง ไม่ว่าจะซักผ้างานบ้านสิ่งต่างๆ ที่จะต้องทำ ไปถึงการทำงานกราฟิกในคอม หรือจะขาย Delivery ขายกาแฟที่บ้าน เราจะได้นอนจริงๆ ก็อยู่ประมาณเกือบๆ ตี 1 ของแต่ละวัน จนบางครั้งต้องตกรอบปั๊มนมรอบตี 3 บ้างเพื่อให้เราได้นอน แต่ทั้งหมดที่ทำลงไปก็เพื่อลูกนั่นแหละ รักเขาห่วงเขาอยากให้เขากินอิ่มนอนหลับสบาย ให้อนาคตเขามีสุขภาพที่ดี รักนะลูก